ติดเชื้อ HPV ให้ดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะ น้องนุ่มๆขอยกตัวอย่างนะคะ คนใกล้ตัวเลยก็คือคุณอาของน้องนุ่มๆค่ะ ไปตรวจประจำปีมานะคะ ปรากฏว่าอาจารย์หมอแจ้งว่าติดเชื้อ HPV ค่ะ และเป็นสายพันธุ์ที่เสี่ยงต่อการเป็นมอม้าปากมดลูกเนาะ ซึ่งตามหลักวิชาการแล้วเนี่ย HPV สายพันธุ์ สิบหก กับ สิบแปด เนี่ย ถือว่าเป็น High Risk หรือว่าความเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิดมอม้าปากมดลูกค่ะ ปรากฏว่าคุณอาก็มาปรึกษาน้องนุ่มๆว่าจะดูแลตัวเองยังไงดีเนาะ หรือว่าจะต้องกินยาตัวไหนไหม เพราะคิดว่าการกินยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อจะช่วยฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างเนาะ แต่จริงๆแล้วเชื้อ HPV ค่ะ ตอนที่มันยังติดเชื้ออยู่เนี่ย มันยังไม่ได้ก่อโรคเป็นมอม้า ไอ้ตรงนี้แหละ เราต้องรีบดูแลตัวเองโดยใช้อะไรคะ ระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะ เอ็น เค Cell Natural Killing Cell นะคะ ซึ่งมันจะช่วยกำจัดเซลล์ไวรัสตัวนี้ได้ค่ะ น้องนุ่มอยากจะเน้นย้ำตรงนี้เลยหลายๆคนบอกว่า โอ้โห ภูมิคุ้มกันหน้าตาเป็นยังไง ดูมันแอบ abstract มากเลยเนาะ ดูเป็นนามธรรม หนูจะบอกให้ว่าถ้าไม่มี เอ็น เค Cell ไม่มีระบบภูมิคุ้มกันนะ จะทำให้เชื้อ HPV เนี่ยสามารถออกลูกออกหลานนะ แล้วก็ทำให้เกิดการเป็นมอม้าปากมดลูกได้เลย พอน้องนุ่มๆบอกว่าให้คุณอาเนาะนอนหลับพักผ่อนเยอะๆ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ให้กิน High Food ด้วย เพราะว่า phytonutrient ใน High Food เนี่ยมันช่วยทำให้ เอ็น เค Cell เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พอครบกำหนดเนาะอาจารย์หมอเรียกไปตรวจใหม่ ปรากฏว่าเชื้อ HPV ที่เคยตรวจเจอไม่มีแล้วค่ะ แต่อาจารย์หมอก็ยังให้ไปตรวจติดตามนัดอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังเรื่องมอม้าปากมดลูกค่ะ พี่ๆเห็นไหมว่าความสำคัญเนี่ยของการดูแลคนที่ติดเชื้อ HPV ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันนะ ภูมิคุ้มกันสำคัญมาก แล้วก็เป็นประการด่านแรกเลยที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดโรคร้าย ถ้าใครอยากดูแลนะคะ ตัวเองนะ เหมือนที่น้องนุ่มๆแนะนำคุณอาของน้องนุ่มๆเนาะ ก็คือกินเจ้า High Food คือนอนหลับพักผ่อนพี่ๆไปทำเองได้เลย กินอาหารครบห้าหมู่กินเองได้เลย แต่ High Food เนี่ยแหละ พี่ๆต้องซื้อของน้องนุ่มๆนะคะ High Food เป็นผงผักผลไม้ห้าสีสิบแปดชนิด เป็น phytonutrient ทำให้ เอ็น เค Cell ทำงานดี ทำงานแข็งแรงนะคะ กำจัดเซลล์ไวรัสนะคะ แล้วก็เชื้อมอมาได้ด้วยนะ ใครยังไม่มีนะคะ วันนี้เปิดโปรโมชั่นราคา สอง กล่องให้เลยค่ะ สอง กล่องราคาเต็ม สองพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท พิมพ์ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ใต้คลิปนี้เลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย